สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ ผู้ชมครับวันอาทิตย์นี้นะครับ มวลอากาศเย็นที่มีกำลังแรงที่สุด นับตั้งแต่เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวเตรียมพัดปกคลุมไต้หวัน โดยจะส่งผลให้อุณหภูมิทั่วไต้หวันลดฮวบเหลือเพียงเลขตัวเดียว ทั้งนี้คาดว่าคลื่นลมหนาวระลอกนี้ครับอาจส่งผลกระทบนานถึง สี่ วัน นอกจากนี้ยังคาดว่าหยางหมิงซานมีโอกาสหิมะตกสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ชาวประมงเตรียมพร้อมผ้าใบกันลมผืนใหญ่แท่งทำความร้อนใต้น้ำเพื่อรับมือคลื่นลมหนาวกำลังแรงสุดลูกแรกของฤดูหนาวปีนี้ คาดการณ์ว่าเจียอี้จะมีอุณหภูมิต่ำแต่ เก้า องศาเซลเซียส ชาวประมงไม่กล้าประมาทเตรียมการทุกอย่างให้พร้อมเพื่อป้องกันความเสียหายจากลมหนาว กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเผยว่าวันอาทิตย์นี้ลมหนาวกำลังแรงพัดลงมาจากทางใต้ของจีนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวเย็นส่วนพื้นที่อื่นๆจะค่อยๆหนาวขึ้นอากาศจะหนาวไปจนถึงวันพุธหน้าผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าตั้งแต่คืนวันจันทร์เป็นต้นไปไทจงขึ้นไปทางภาคเหนือฮวาเหลียนอีหลานมีความชื้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าภูเขาหยางหมิงซานมีโอกาสหิมะตก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไทผิงซาน แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภูเขาลาลาซานเหอฮวนซานและยุยซานมีโอกาสหิมะตกสูงมากเช่นกัน
大概就是一千五百公尺的这个高度哈，它的零度线已经到达了北部的这个区块哈。
寒流南下的过程是越变越冷，那最冷、最影响、最明显的时间呢，还是落在这个比较偏向是二十三号、二十四号这两天。
กรมอุตุเตือนว่าหลังจากนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงวันศุกร์อุณหภูมิสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปแนวปะทะอากาศเคลื่อนผ่านภาคกลางขึ้นไปทางภาคเหนือภาคตะวันออกมีฝนตกวันอาทิตย์ลมหนาวกำลังแรงพัดเข้าสู่ไต้หวันอากาศจะหนาวเย็นตั้งแต่เหนือจรดใต้หลังจากนั้นกลุ่มเมฆฝนจากทางภาคใต้ของจีนเคลื่อนตัวลงมาส่งผลให้ทั่วไต้หวันมีอากาศหนาวเย็นและชื้นแฉะภาคกลางภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดแต่ เจ็ด องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนทุกคนรักษาความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับ จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดเหตุโรงงานพลุระเบิด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม ราย ซึ่งผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นั้นเป็นพนักงานของโรงงาน และเนื่องจากโรงงานแห่งนี้ครับ เคยเกิดเหตุระเบิดมาแล้วก่อนหน้านี้ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องมีการเข้าตรวจสอบโรงงานดังกล่าวอย่างละเอียด
ควันดำขนาดใหญ่ลอยขึ้นมาจากที่เกิดเหตุเศษเหล็กปลิวว่อนกระจัดกระจายไปทั่วพื้นโรงงานพลุที่เกิดเหตุระเบิดพังราบทั้งหลังจนมองไม่เห็นเค้าโครงอาคารเดิมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมเกิดเหตุโรงงานพลุระเบิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีหลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยได้เข้าไปช่วยเหลือทันทีแต่พบเพียงชิ้นส่วนมนุษย์กระจัดกระจายในที่เกิดเหตุ
ในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มีพบศพ ที่มีการคลุมผ้าไว้เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบศพ
เจ้าหน้าที่รายงานว่าล่าสุดมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม ราย นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ซึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ก็ได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้เช่นกัน โรงงานที่เกิดเหตุตั้งอยู่กลางทุ่งนาทำให้ไม่มีบ้านเรือนอื่นได้รับผลกระทบ แต่เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงงานแห่งนี้เคยเกิดเหตุระเบิด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บสามราย ผ่านไปไม่นานกลับเกิดโศกนาฏกรรมแบบเดียวกันขึ้นอีก เจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่าโรงงานแห่งนี้มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้จะดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุของระเบิดในครั้งนี้ต่อไป อุบัติเหตุโรงงานพลุระเบิดในประเทศไทยไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ เมื่อปีที่แล้วจังหวัดนราธิวาสเกิดเหตุโกดังเก็บพลุระเบิดมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบ ราย ในปีเดียวกันนั้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เกิดเหตุโรงงานพลุระเบิดส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบเอ็ด ราย สื่อต่างประเทศรายงานว่าประเทศไทยไม่เข้มงวดในการควบคุมความปลอดภัยของอาคารจึงส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบ่อยครั้ง
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เกิดเหตุตำรวจทางหลวงมู่จ้าปลิดชีพตัวเองด้วยอาวุธปืนในห้องพัก นอกจากนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับซันชงก็เกิดเหตุตำรวจฆ่าตัวตายด้วยเช่นกัน จากสถิติของสภาตรวจสอบพบว่าในช่วง สี่ ปีมานี้ครับมีตำรวจฆ่าตัวตายแล้วถึง ยี่สิบสอง นาย จึงมีการเรียกร้องให้ทบทวนกลไกในการให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยาแก่ตำรวจไต้หวัน เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาเกิดเหตุตำรวจทางหลวงมู่จ้านายหนึ่งปลิดชีพตนเองด้วยอาวุธปืนในห้องพัก เบื้องต้นคาดว่าอาจมีสาเหตุมาจากปัจจัยด้านอารมณ์ เนื่องจากผู้ตายตั้งใจทำงานอย่างขยันขันแข็ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขตซันชงของนครนิวไทเปเพิ่งเกิดเหตุตำรวจหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีปลิดชีพตนเองด้วยเช่นกัน จากการตรวจสอบของสภาตรวจสอบพบว่าอัตราอุบัติการฆ่าตัวตายในตำรวจไต้หวันนับวันยิ่งเพิ่มสูงขึ้น จากสถิติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปลายเดือนตุลาคมของปีที่ผ่านมา เกิดเหตุตำรวจฆ่าตัวตายรวม ห้าสิบสอง นาย เพียงช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา เกิดเหตุดังกล่าวสูงถึง ยี่สิบสอง นาย เฉลี่ยเกิดขึ้นอย่างน้อยปีละ ห้า ครั้งด้วยเหตุนี้สภาตรวจสอบจึงเรียกร้องให้สำนักงานตำรวจทบทวนกลไกในการให้คำปรึกษาด้านจิตเวชแก่ตำรวจ ล่าสุดนะครับสหภาพนักบินเทาหยวนกำลังอยู่ระหว่างการโหวตเพื่อหยุดงานประท้วง เนื่องจากมองว่าสายการบิน อี วี เอ นั้นไม่ปรับขึ้นเงินเดือนตามความเหมาะสมครับ รวมถึงมีการจ้างนักบินต่างชาติอย่างผิดกฎหมายด้วย ทั้งนี้หลังจากที่ได้รับสิทธิ์ในการประท้วงอย่างชอบธรรมแล้วนะครับ คาดว่าจะเริ่มประท้วงอย่างเร็วที่สุดในช่วงตรุษจีนนี้
การลงคะแนนเสียงนัดหยุดงานของนักบิน อี วี เอ Air ที่จัดโดยสหภาพแรงงานนักบินเถาหยวนกำลังจะเปิดนับผลในวันจันทร์หน้า สหภาพแรงงานเผยว่าอย่างเร็วที่สุดจะนัดหยุดงานช่วงตรุษจีน รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมไต้หวันกล่าวว่าได้ประสานให้ฝ่ายนายจ้างเสริมการเจรจากับลูกจ้างแล้ว
持续请长荣的这个资方赶快跟他们做一些协商。
แม้ว่าสหภาพแรงงานนักบินเผยว่าหากนัดหยุดงานจะประกาศล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวยังคงกังวลว่าหากมีการนัดหยุดงานโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีนจะส่งผลกระทบต่อแผนการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน จึงเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการอย่างเหมาะสม อย่าให้ฝันร้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เกิดเหตุนักบินไชน่าแอร์ไลน์นัดหยุดงานช่วงตรุษจีนเกิดขึ้นอีก
像上次华航的机师罢工，它历经了七天嘛，一百六十个小时。
那总总共影响的旅客是两万七千人次哦。
กระทรวงคมนาคมไต้หวันเน้นย้ำว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาฝ่ายบริหารของสายการบิน อี วี เอ Air เพิ่งประกาศแจกโบนัสประจำปี หก เดือน หวังว่าความคิดเห็นภายในสหภาพแรงงานนักบินจะไม่แตกต่างกันมาก อย่างไรก็ดีจะขอให้นายจ้างของ อี วี เอ Air ช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการนัดหยุดงานขึ้น
ล่าสุดบริษัท Samsung ได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่มีการผนวกเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ล้ำสมัย โดยไฮไลท์สำคัญของโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์ เอ ไอ ที่สามารถแปลภาษาระหว่างการสนทนา ซึ่งรองรับมากถึง สิบสาม ภาษา การสนทนาทางโทรศัพท์กับชาวต่างชาติที่พูดกันคนละภาษาจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา บริษัท Samsung เปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่น
Offer a solution
Galaxy เอส
by providing real-time voice translations
ยี่สิบสี่ ที่เน้นฟังก์ชัน เอไอ โดย ฟีเจอร์ที่มีความโดดเด่นมากที่สุด
while you're on a call.
คงหนีไม่พ้นฟีเจอร์ เอ ไอแปลภาษาในระหว่างที่กำลังสนทนา
Directions. Speaking to a merchant,
ซึ่งสามารถ รองรับได้ถึงสิบสามภาษา
it'll support audio and text translations for up to thirteen languages at launch.
ไม่ว่าจะเป็นภาษา จีนอังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนามหรือภาษาไทยเป็นต้น
And it all happens right there on the
นอกจากนี้ Samsung Galaxy เอส
A new way to search anything on your
ยี่สิบสี่ ยัง ใช้เทคโนโลยี Google เอ
or tap
ไอที่ทำให้สามารถเลือก
whatever you're curious about on your screen to.
ค้นหา และรับข้อมูลได้ผ่านคำสั่งจากท่าทาง
Or person and generate a perfectly blended background where the subject used to be.
ง่ายๆ นอกจากนี้ยังมาพร้อม กับฟังก์ชันการช่วยปรับ แต่งภาพ ลบ หรือเคลื่อนย้ายฉากหลังภาพ และเติมภาพที่ขาดหายไป โดยราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ